วันนี้อยู่ที่สุวรรณภูมินะครับ นะครับคือสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ปั๊มน้ำมัน อยู่ถนน เลียบสุวรรณภูมิครับเลียบรันเวย์ครับ ก่อนอื่นก็ทักทาย FC นะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องคนนางรอง Channel นะครับผม วิ่งงานเหมือนเดิมครับวิ่งงาน แต่ว่าวันนี้ได้ผ่านมาทาง สุวรรณภูมินะครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ เลียบรันเวย์ มุ่งหน้าไปบางนาตราดนะครับ ถนนบางนาตราด นี่ก็จะเป็นโซนรถเช่านะครับ รถเช่าจอดอยู่โซนนี้นะครับ รถเช่าทั้งหมด ตอนนี้ก็เครื่องบินก็รอขึ้นลง ปกตินะครับ น่าจะมีส่วน เกี่ยวกับ เปิดประเทศ แล้วด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ สถานการณ์ก็เริ่มปกติ สัญจรไปมาเข้าออกประเทศได้แล้วนะครับ จะได้ดูช็อต เครื่องบินขึ้นไหมนะ นะฮะ อ๋อมีขึ้นแล้วหนึ่งนะครับ เงียว นั่นก็จะเป็นอาคารผู้โดยสารนะครับ มองเห็นแต่ไกลๆ นะฮะ ด้านนี้ก็ จะไปอ่อนนุชได้นะครับ ทางนี้นะครับ ลาดกระบังได้นะครับ ทางนี้ ตรงไปนี่นะครับแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ มุ่งหน้าถนนบางนาตราดนะครับผม ขับได้80นะครับที่เขียนไว้แต่ว่าไม่มีใครขับ80หรอกครับที่นี่ ถนนที่นี่ยาวมากนะครับ แล้วเป็นอาคารผู้โดยสาร ฝั่งนู้นไอ้ที่สูงๆโน่นก็จะเป็นกิ่งแก้วนะครับ มองดูเหมือนใกล้ใช่ไหมครับ นะ โอ้เครื่องบินจอด เต็มไปหมด เก็บภาพบรรยากาศไกลๆ เป็นเรียบรันเวย์ กำลังเตรียม โอ้เยอะเลยนะครับ ไทยแอร์เวย์ หรือว่าการบินไทยของเรานั่นเอง อีกด้านหนึ่ง ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเยอะหน่อยนะครับ นี่ทำไมจอดเยอะจัง เดี๋ยวให้ดู ครับมี1 2 3 4 5 6 7กำลังไปโน่นอีกหนึ่งนะครับ เรียบรันเวย์ไปโน่นก็น่าจะเตรียมขึ้นแล้วนะครับ นี่ ไกลๆ โอ้รถก็เยอะ ถนนเรียบรันเวย์นี่ยาวมาก ยังไม่มีขึ้นลงนะครับ มีเตรียม ไปคันหนึ่ง ลำหนึ่งไม่ใช่ค่ะ นะฮะ บรรยากาศไม่มีแดดนะครับวันนี้ไม่มีแดด แต่ว่าฝนไม่ตก บรรยากาศครึมๆเหมือนฝนจะตก แต่ไม่ตกซะงั้น นะฮะไปหนึ่งแล้วฮะหนึ่งกำลังจะ เตรียมเข้ารันเวย์แล้วนะครับนะ มองเห็นไกลๆ ก็จะห้ามจอดด้วยนะครับที่นี่ ถ้าจอดก็จอดได้อยู่ครับแต่ว่าสักพักก็มีเจ้าหน้าที่มาไล่นะครับ เตรียมขึ้นมีลงมีลำเล็กลง แต่ว่าลำนี้กำลังจะขึ้นนะครับลำใหญ่ แต่เราน่าจะไม่ได้ดูนะ เราจอดไม่ได้ซะงั้น เตรียมกำลังจะขึ้นนะ เนี่ย อันนี้เป็นเรียบรันเวย์ ยาวมาก ตอนเย็นนี่ไฟประดับที่นี่ไฟสวยมากนะครับไฟเยอะแยะเลยนะ อย่างสวยนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ เบาๆดูเครื่องบิน นะครับ อันนี้ก็จะมาจากบางนาตราดนะครับ บางนาตราดเข้าขาเข้ามาได้แล้วก็ออกก็ออกทางนี้ได้นะครับ เลี้ยวซ้ายบางนาตราดก็จะไปชลบุรีนะครับบางปะกงเลี้ยวขวาก็เข้ากรุงเทพ ไปบางนานะครับ สำหรับหลายๆท่านที่ ยังไม่เคยมานะครับ หรือว่าท่านที่เคยมาแล้ว ก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดี ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ